ถ้ารู้ว่าติดโควิดแล้วจะดูแลร่างกายให้ดีขึ้นยังไงได้บ้าง ในช่วงที่กำลังรอเตียงจากโรงพยาบาล เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ผมหมอซี่นะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ 1. ให้นอนพักเยอะๆ ดื่มน้ำแร่หรือน้ำด่างวันละ 2-3 ลิตร ดื่มน้ำเปล่าบีบมะนาว น้ำผักคั้นสด หรือชาสมุนไพร ใบเตย ขิง หรือตะไคร้จะช่วยให้เลือดเป็นด่าง เพราะเชื้อโรค เชื้อรา ไวรัส หรือมะเร็ง ไม่ชอบความเป็นด่างในร่างกาย 2. งดน้ำตาล นม เนย ชีส เหล้า เบียร์ ชานมไข่มุก อาหารปิ้ง ทอด ย่าง อาหารแปรรูป และทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลง เพราะจะทำให้ร่างกายมีความเป็นกรด เชื้อโรค เชื้อรา ไวรัส มะเร็ง ชอบความเป็นกรดของร่างกาย คนที่เป็นเบาหวานและน้ำหนักตัวเกิน จะมีความเป็นกรดในร่างกาย ซึ่งทำให้ติดโควิดง่าย และมักจะมีอาการรุนแรง 3. วิตามินที่สามารถทานเสริมได้ จะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายทำงานดีขึ้น วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม ทานหลังอาหารวันละ 3 ครั้ง วิตามินดี 5,000 International Unit ทานหลังอาหารวันละเม็ด ซิงค์หรือสังกะสี 30-50 มิลลิกรัม วันละ 1 ครั้ง แนกลองหรือโฟร์โมซิล 600 วันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น เป็น N-acetylcysteine ที่ร่างกายใช้ในการสร้างกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในการที่จะลดพิษในเซลล์ต่างๆในร่างกาย เช่นตับ ไต และปอด โซดามินช่วยให้น้ำและเลือดในร่างกายมีความเป็นด่าง จะช่วยลดการเกาะติดของไวรัสที่ผนังเซลล์ ฟ้าทะลายโจร ซึ่งมีสารสำคัญเป็นแอนโดกราโฟไลต์เม็ดละ 20 มิลลิกรัม ให้ทานได้วันละ 180 มิลลิกรัม คือครั้งละ 3 เม็ด วันละ 3 ครั้ง ทานติดต่อกัน 5 วัน แล้วควรจะหยุดเพื่อป้องกันปัญหาที่ตับ ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองอาจจะติดโควิด หรือมีปัญหาหลังการฉีดวัคซีน สามารถโหลดแอป Doctor A to Z เพื่อปรึกษาอาจารย์หมอจิตอาสากว่า 400 ท่านได้ฟรี ใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอ หมอจะทำวิดีโอความรู้อื่นๆเพิ่มให้อีกนะครับ และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ